เอ่อพรรคภูมิใจไทยจะโดนยุบไหมครับ นะเพราะได้ข่าวว่าศรีสุวรรณจันยาเนี่ยจะไปยื่นนะครับ ให้ปปช ยื่นเรื่องต่อศาลฎีกา นะครับ เพื่อที่จะให้มีคำสั่งว่า ศักดิ์สยามนะผิดจริยธรรมร้ายแรง นะครับวันนี้ดูข่าวนะฮะ นะครับถ้าผิดจริยธรรมร้ายแรงนี่ก็ ห้ามเล่นการเมืองตลอดไป อ่านะครับ ขนาดข่าวพลุระเบิดยังกบข่าว ป้า กบไม่ได้เลยนะครับข่าวป้ากบนี่โคตรดราม่าเลยเพราะหนึ่งเป็นคนจน สองโดน นะเขาเรียกอะไร โดนยัดข้อหาจับแพะ นะหลักฐานทนโทษชัดเจน มันเป็นเรื่องที่บัดซบมาก คดีแอม ถูกกล่าวหาว่าวางยาพิษไปถึงไหนนะครับก็จะเริ่มพิจารณาคดีถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาเดือนกรกฎาคมนะ นะครับผมเป็นทนายความผู้เสียหายนะครับส่วนคดีแตงโมตกเรือขึ้นศาลวันที่ยี่สิบสามมกราคมนี้ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณครับ อืม นะครับ คดีนี้คดีลุงเปี๊ยกเนี่ยก็นักข่าวในช่องแปดก็ถือว่าสุดยอดครับ เรวัตบอกผู้กำกับ ไม่ทันลูกน้อง อ่าควรขอโทษไม่ใช่แถ นะพลตำรวจโทเรวัตฟาดแรงผู้กำกับอรัญ ไม่ทันลูกน้องคือพูดง่ายๆโง่กว่าลูกน้องอ่ะ ควรออกมาขอโทษที่ผิดพลาดไม่ใช่แถต่อไปนะครับอันนี้ก็ความเห็นของ นะตำรวจชราภาพหรือตำรวจเกษียณอายุอย่างพี่เรวัต บอกไม่ต้องแถแล้วออกมาขอโทษประชาชนเลย นะแล้วก็บอกว่าผู้กำกับนี่ไม่ทันลูกน้องอ่ะยังไม่ได้รับรายงานเลย นะมาป่านนี้แล้วยังไม่ได้รับรายงาน เนื้อวัวเถื่อนทะลักชายแดนภาคเหนือโอ้โหนะครับ เฉลิมชัยปูดวัวเถื่อนทะลักชายแดนภาคเหนือเกษตรกรช้ำหนัก เพราะอะไร ขายวัว สู้ วัวเถื่อนไม่ได้เพราะวัวเถื่อนนี่มันนำเข้าในราคาถูกมันก็ขายถูกได้เกษตรกรก็เจ๊งครับ จี้รัฐบาลขจัดคนสีเทานะครับ นะ อืม การมาธิการตำรวจจับมือกันมาธิการสวัสดิการสังคมจอบุกพบลุงเปี๊ยกพรุ่งนี้ คุยคดีป้าบัวผันนะครับนะนะการมาธิการเนี่ยก็จะเข้านะเพราะคดีป้าบัวผันเนี่ย จับแพะเนี่ยเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการมากเลยครับแสดงให้เห็นว่าตำรวจไม่ได้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลย นะจับแพะอย่างเดียว อืมนะครับ เผยบทลงโทษตำรวจชั่วต้องหมดไปนี่ผบตรต่อศักดิ์ นะครับตำรวจนอกรีต จะไม่ปกป้องยุคนี้ตำรวจชั่วต้องหมดไปอืมสาธุขอให้เป็นจริงนะครับ นะก็หวังว่า จะไม่ใช่แค่ลมปากนะครับท่านผบตร เพราะฉะนั้นก็ตำรวจชั่วต้องหมดไปนะครับผมจะรอดูนะครับว่าจะหมดไปหรือไม่อย่างไร เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าพูดแล้วทำไม่ได้นะ นะอย่าดีแต่พูดนะครับนะก็อยากดูนะครับว่าท่านจะเอาจริงไหม นะครับ เปิดสิบวีรกรรมแก๊งลูกตำรวจ รอดได้ไงที่ผ่านมาแสดงว่าไม่มีการดำเนินคดีใช่หรือไม่การจอมพลัง นะครับนี่ก็เรื่องราวต่างๆนะครับอืม นะเรื่องลุงเปี๊ยกนี่เรื่องใหญ่ครับ อาจารย์ใช้เวลานอนกี่ชั่วโมงครับงานเยอะก็ไม่แน่นะครับ ก็สามทุ่มสี่ทุ่มเดี๋ยวก็นอนแล้วนะครับนี่เดี๋ยวก็ไลฟ์สดอีกสักแป๊บนึงเราก็เลิกให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนนะใครใครมีปัญหาคดีความข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าถูกข่มเหงถูกรังแก ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกับทีมงานทนายคลายทุกข์ได้นะครับ ต่อไปแจ้งความตำรวจไม่แจ้งแล้วไปแจ้งนักข่าวดีกว่าไหมนะครับนี่พี่น้องประชาชนมองว่าตำรวจอาจจะไม่ใช่ที่พึ่งของประชาชน ในความคิดของทนายท่านคิดว่าทุกวันนี้ระหว่างตำรวจกับกับตำรวจตำรวจดีกับตำรวจเลวใครมากกว่ากันตำรวจดีต้องมากกว่าครับผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ อ่า นะครับอืม มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะฮะเราก็ ดูดูกันนะครับ มีข่าวสารอะไรบ้างนะครับ อ่า นะครับ เรื่องเล่าเช้านี้นะครับสภาร้อนสสภูมิใจไทยก้าวไกลประท้วงวุ่นหลังตั้งกระทู้หลังตั้งกระทู้ถามเรื่องการศึกษาก่อนสสภูมิใจไทยลั่นปากอมสาก กลางห้องประชุม ผู้สื่อข่าวโทรสอบถามสสสนองบอกปัดขอไม่ขยายความให้มันจบไปก่อนตัดสายทิ้งอืมก็ด่ากันไปแล้วครับธรรมดาสสประเทศไทยเรา นะเดี๋ยวนี้ก็ปากจัดกันเหลือเกิน อืม อืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับเดี๋ยวกำลังดูนะครับมีอะไรบ้าง อ่านะครับ แอมเนสแอมเนสตี้ องค์กรนิรโทษนิรโทษกรรมสากลเผยแพร่บทความกรณีมีการกล่าวอ้างว่ามีการคลุมถุงดำลุงเปี๊ยกบังคับสารภาพผิดชี้ตำรวจไม่มีสิทธิ์ คลุมถุงดำผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาขณะสอบปากคำและต้องบันทึกภาพเคลื่อนไหวทุกครั้ง นะอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายเรื่องอุ้มหายทรมาน นะครับนะต้องมีการอัดคลิปนะฮะถ้าเรามีหมายจับตำรวจมาจับเราก็ต้องบันทึกวิดีโอตั้งแต่ตอนจับไปจนถึงส่งพนักงานสอบสวนนะแต่ตำรวจไทยก็เลี่ยงกลายเป็นว่าเชิญตัว พอเชิญตัวก็ไม่ใช่ไม่ใช่การจับกุม นะก็เลยไม่ต้องถ่ายวิดีโอนี่คือการเลี่ยงกฎหมายของตำรวจประเทศไทย อืม ค้นบ้านสองหนุ่มฝรั่งเศสทำบัตรประชาชนปลอม เสียหายเก้าสิบล้านยูโรเรื่องเล่าเช้านี้ตำรวจไซเบอร์บุกค้นบ้านสองหนุ่มฝรั่งเศสเครือข่ายแก๊งบัตรประชาชนปลอมส่งขายข้ามทวีปเสียหายเก้าสิบล้านยูโร ภรรยาคนไทยเผยสามีอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแต่มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะนี่ครับ อาชญากรรมต่างๆนี่มาอยู่ในประเทศไทยที่แม่งเยอะจริงๆเลยสวรรค์ของโจรเลย นะครับอืม นะ เรื่องเล่าเช้านี้นะผู้ปกครองเข้าแจ้งความเจ้าของเนอร์เซอรี่ซอยท่าข้ามใช้ผ้าอ้อมยัดปากจับหัวเด็ก สองถึงสาม ขวบ นะโขกพื้น บาดเจ็บเบื้องต้น นะเจ้าของยืนยันไม่ได้ทำและปฏิเสธให้ผู้ปกครองดูกล้องวงจรปิด ทีนี้มันก็ น่ากลัวนะคนเราใจร้ายกันเหลือเกินนะยุคนี้นะแชร์แล้วครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้องครับ นักศึกษาปีหนึ่งผวาถูกชายตามขึ้นหอบุกเข้าห้องพักบิดขู่ทำไม่ดีไม่ร้าย โอ้ยน่ากลัวนะหอของหอพักก็ต้องมีรปภนะครับรปภก็ต้องคอยดูแลความปลอดภัยไม่ได้ดูต้นทางนะ นะครับเนี่ยมันน่ากลัวนะครับ อืมน่ากลัว สงสัยดอนต้องพกปืนพกมีดตรงเนี้ย อืม อืมนะครับ เบนเลสซิ่งยื่นขอเยียวยาโดนจำคุกเกินกว่ากำหนดโทษสองร้อยห้าสิบหกวัน ก็ว่ากันไปฮะ อืม เนี่ยเออ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ว่าลุงเปี๊ยกยืนยันว่าในห้องขณะถูกทรมานมีตำรวจนายนี้คนเดียว ซึ่งจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและความผิดตามพรบอุ้มหายส่วนความผิดทางวินัยมีโทษถึงขั้นให้ออกจากราชการ นะครับ นะ นะครับถึงขนาดให้ออกจากราชการ นะก็ว่ากันไปนะครับ การจอมพลังแฉวีรกรรมแก๊งลูกตำรวจเอาปืนพ่อมาเวียนให้เพื่อนใช้ก่อเหตุถ้าเป็นแบบนั้นพ่อก็อาจจะถูกดำเนินคดี ในข้อหา ตามพรบคุ้มครองเด็กนะฮะ นะครับ นะตำรวจพิการขาแจงผู้บัญชาการกรมคลิปเสียง นะครับถุงดำคลุมหัวลุงเปี๊ยกขู่รับสารภาพ ป้าบัวผันปฏิเสธตอบคำถามสื่อ นะครับ อืม อืม นักชาและอัยการขอศาลฟันโทษห้าเยาวชนอุ้มฆ่าป้าบัวผันเทียบผู้ใหญ่ มองเป็นเหตุตั้งใจไม่ได้พลาดพลั้งที่ผบตรลงคุมคดีเอง ถามอ้างแค่หยอกล้อคุมถุงดำในเคสฆ่าคนตายเหมาะสมหรือไม่ลั่นไม่ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครต้องได้รับความ ได้รับความเป็นธรรมนะครับ อืมนี่ก็คือเรื่องราววันนี้นะครับ นะครับนี่ก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ นะ นะครับอืมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะ นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองให้สัมภาษณ์ว่าในห้องไม่มีกล้องวงจรปิดแต่เวลาสอบสวนมีการตั้งกล้องบันทึกภาพตามกฎหมายพรบอุ้มหายทั้งนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงจะเรียกนำคลิปวิดีโอขณะสอบปากคำมาทำการตรวจสอบด้วยพร้อมยอมรับว่าส่วนตัวเห็นแล้ว ระหว่างการตรวจสอบคลิปภาพไม่มีภาพของการใช้ถุงดำคลุมระหว่างการสอบสวน นะครับอืม นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อืม ตำรวจคุมถุงดำล้อเล่นไม่ได้บิ๊กโจ๊กเตรียมสรุปสอบ ลุงเปี๊ยกอีกรอบนะนะครับตำรวจจะไปล้อเล่นกับประชาชนนะถุงดำไปคุมได้ยังไงนะครับเราไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับ นะครับไม่ได้เพื่อนเล่นนะครับ นี่นะครับเด้งพุ่งกับอรัญญประเทศเส้นคลิปลูกน้องข่มขู่ลุงเปี๊ยก คลิปเสียงตอนนี้ก็ว่อนเน็ตนะครับ นะเออนะผบตรให้สัมภาษณ์นะครับเรื่องนี้ตนยังไม่ได้รับความคืบหน้าใดๆยังไม่มีข้อมูลรวมยังไม่เห็นคลิปเสียงดังกล่าวด้วยยืนยันได้สั่งการเร่งรัดให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วหากพบว่ากระทำความผิดจริงก็จะฟันไม่เลี้ยงแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาก็ถือว่ามีความผิดวินัยด้วย อันนี้คำพูดของผบตรนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นจริงนะฮะ